สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้พี่หนิงพามาทำสาคูใส้หมูดอกกุหลาบนะจ๊ะทุกคน นี่คือส่วนผสมทั้งหมดที่พี่หนิงเตรียมไว้เนาะ ก็มีหมูหมูบดนะจ๊ะแล้วก็มีเม็ดสาคู มีอ่า ถั่วลิสงคั่วพี่หนิงคั่วเองเนาะแล้วก็มีหอมสับนะจ๊ะหอมแดงน้ำตาลปี๊บสามเกลอนะจ๊ะแล้วก็ อ่าซีอิ๊วขาว แล้วก็ขาดไม่ได้คือกระเทียมเจียวนะจ๊ะทุกคนพี่หนิงเจียวไว้เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็เก็บน้ำมันเขาไว้นะคะ ไว้ทา ลูกสาคูเพื่อที่ไม่ให้มันติดกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวพี่หนิงจะไปผัดไส้นะคะทุกคน ถั่วก็ตำเองนะคะ นี่คือน้ำมันที่พี่หนิงเจียวกระเทียมเนาะเก็บไว้ทาทาลูกสาคูแล้วก็นี่เป็นพิมพ์ ดอกกุหลาบที่พี่หนิงจะทำวันนี้นะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวพี่หนิงจะพาไปดูว่าออกมาจะเป็นยังไงเนาะอันนี้คือสูตรไม่ไม่ ไม่ ไม่เน้นนะคะคือพี่พี่หนิงจะกะเอาเองเนาะถ้าเราชอบ อ่ารสชาติไหนเราก็ใส่ไปนะจ๊ะทุกคนพี่หนิงไม่ได้บอกรายละเอียดเนาะนี่คือว่างๆก็มาทำให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะให้พี่น้องๆได้ดู นี่พระเอกของเราสาคู <laughs> วันนี้ก็จะทำเยอะหน่อยเหลือไม่เป็นไรเก็บไว้กินได้หลายวันนะจ๊ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปผัดกันเลยจ้า นี่พี่หนิงก็ใส่น้ำมันที่ผัดเจียวกระเทียมเนาะสามช้อนประมาณเนี้ย แล้วก็ เจียวสามเกลอให้เหลืองนะคะทุกคน พอเหลืองแล้วเราก็จะใส่หมูลงไปนะคะ ให้เหลืองให้หอมเลยนะ ผัดสามเกลอให้เหลืองให้หอมเลย แล้วก็ อ๋อใส่ไอ้นี่ก่อน <laughs> พี่หนิงลืมใส่ หอมสับทุกคน ใส่หอมสับผัดเขาให้สุกเนาะ จนเขามีสีใสแบบนี้นะคะ เขาก็จะเปลี่ยนสีไปเนาะ แล้วก็พอได้ที่เราก็จะใส่หมูสับลงไปนะคะทุกคน ใส่หมูบดพี่หนิงบดเอาเนาะ เนี่ยใส่พอแล้วแต่เราชอบเนาะ ชอบก็ใส่เยอะ ไม่ชอบเราก็ใส่พอประมาณ ใส่หมูเยอะ ชอบหมูเยอะก็ใส่เยอะ พอผัดหมูให้ สุกนะคะทุกคน สุกแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาว หมูค่อนข้างจะสุกแล้วเนาะ เดี๋ยวพี่หนิงจะเอาซีอิ๊วขาวใส่ลงไปนะจ๊ะทุกคน ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป คนหมูให้เกือบสุก แล้วก็จะใส่หัวไชโป๊ลงไปนะคะ อันนี้เป็นหัวไชโป๊หวานนะทุกคน หัวผักกาดหวานเนาะ พี่หนิงถนัดเรียกหัวผักกาด หัวผักกาดเค็ม หัวผักกาดหวานเงี้ยใส่ไป มากน้อยตามชอบนะจ๊ะทุกคน แล้วก็พี่หนิงก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ คนสักพอประมาณพี่หนิงก็จะใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป ถ้าใครชอบหวานก็เพิ่มได้นะจ๊ะ ปรับเอาตามใจชอบเนาะ แต่พี่หนิงกินหวานพี่หนิงจะเพิ่มน้ำตาลทรายไปอีกนิดนึงถ้าไม่หวานนะจ๊ะ ก็จะผัดเข้าไปเรื่อย ผัดของผัดจนน้ำแห้งจะใส่น้ำใส่น้ำตาลไปแล้วน้ำก็จะออกมานะจ๊ะทุกคน แล้วก็เราก็จะเคี่ยวผัดเข้าไปจนน้ำแห้งจนเขาเหนียวเนาะ เนี่ย พี่หนิงผัดไปเรื่อยๆจนเขาเหนียวได้ประมาณนี้นะจ๊ะทุกคน แล้วพี่หนิงก็จะเอาถั่วลิสงใส่นะคะ พี่หนิงใส่ถั่วลิสงลงไป แล้วพี่หนิงก็จะผัดต่ออีกสักพักนะจ๊ะ ผัดต่อให้เขาเหนียวเนาะ กะว่าไม่ไม่ไม่เหนียวไม่แห้งจนเกินไปนะคะทุกคน แห้งเกินไปเดี๋ยวมันจะเป็นน้ำตาลเนาะ แล้วมันจะแข็งไม่อร่อยนะทุกคน เอาแค่เนี่ยค่ะ พอประมาณแค่นี้ พี่หนิงก็จะปิดไฟให้เขาเย็นแล้วพี่หนิงก็จะมาปั้นปั้นลูกนะจ๊ะ โอเค พี่หนิงก็พอแล้ว แล้วพี่หนิงก็จะปล่อยให้เขาเย็น แล้วพี่หนิงก็จะเอาเม็ดสาคูไปแช่น้ำนะจ๊ะทุกคน แช่น้ำไว้สิบห้านาที แล้วพี่หนิงก็จะใส่กระชอนให้เขาสะเด็ดน้ำเนาะ แล้วพี่หนิงก็ถึงจะมาปั้นเป็นลูกนะทุกคน ตอนนี้พี่หนิงก็ปั้นไส้ขนมเสร็จแล้วนะจ๊ะ พอพี่หนิงปั้นไส้ขนมเสร็จปุ๊บ พี่หนิงก็จะไปเอาสาคูออกจากกะละมังที่พี่หนิงแช่ไว้เนาะ แล้วพี่หนิงจะมาใส่พิมพ์ นี่คือพิมพ์ดอกกุหลาบที่พี่หนิงเตรียมไว้นะทุกคน พาทาน้ำมันไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ น้ำมันเจียวกระเทียมที่พี่หนิงเจียวกระเทียมไว้ เนี่ยจ้ะทุกคน แล้วพี่หนิงก็จะตัดเม็ดสาคูใส่ นี่เม็ดสาคูพี่หนิงรินน้ำออก แล้วก็ใส่กระชอนให้เขาสะเด็ดน้ำนะทุกคน สิบห้านาทีเนาะ แล้วพี่หนิงก็จะมาใส่พิมพ์แบบนี้ กดๆหน่อยนะจ๊ะทุกคน กดๆให้เขาแน่นๆนิดนึง แล้วก็ใส่ไส้ลงไป ก็กดกดไส้เขาลง แล้วก็เราก็จะเอาเม็ดสาคูโปะหน้าเขาอีกที แล้วก็จะกดๆให้เขาแน่นนิดนึงนะคะทุกคน เพื่อที่เขาจะได้ออกมารูปสวยเนาะ เนี่ยจ้ะ พี่หนิงขอใช้มือนะจ๊ะ <laughs> มือล้างแล้ว เนี่ยค่ะ กดกดกดให้เขาอ่าเป็นแบบนี้ โอเค เดี๋ยวพี่หนิง พี่หนิงจะทำให้เสร็จแล้วพี่หนิงจะนึ่ง พอนึ่งเสร็จออกมาแล้วพี่หนิงจะมาให้ทุกคนดูอีกทีนะคะทุกคน ว่าหน้าตาสาคูดอกกุหลาบพี่หนิงจะเป็นยังไงนะคะ โอเค เนี่ยพยายามบีบๆกดๆให้เขาแน่นเข้ารูปนะคะทุกคน เขาออกมาเขาจะได้สวยเนาะ ประมาณนี้ โอเค นี่พี่หนิงก็นึ่งสุกเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ออกมาสีก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ นี่พี่หนิงแกะแกะออกเรียบร้อยแล้ว สวยไหมทุกคน นี่คือสาคูใส้หมูดอกกุหลาบของพี่หนิงนะจ๊ะ โอเค คลิปนี้พี่หนิงก็พาทุกคนมาชมสาคูไส้หมูดอกกุหลาบพี่หนิงเท่านี้เนาะ สวยไหม พี่หนิงลาไปก่อนนะคะ คลิปนี้บ๊ายบายจ้า